เรื่องคำศัพท์ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากกับชีวิตจริง ๆมันคำศัพท์มันมันสำคัญกว่าพวกบทนำต่างๆ
ใช่
อีกอาจารย์ ถ้าเราไม่รู้มันเลยเนี่ย
จริง
ให้คิดยังไงก็คิดไม่ออกค่ะ
แต่ว่าการเรียนคำศัพท์เราต้องเรียนแบบธรรมชาตินะเราต้องเรียนคำศัพท์จากหัวธรรมชาติไม่ใช่เรียนจากการท่องจำ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่
คือเรียนคำศัพท์พร้อมประโยคไปเลยเรียนคำศัพท์พร้อมประโยคไปเลย
ใช่ถูกต้องเลย ใช่ค่ะ ใช่
มันถึงจะได้ใช้การได้ในชีวิตจริงเลยเราไม่ใช่มาเรียนศัพท์ครั้งหนึ่งเรียนประโยคครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะสิ่งที่ที่ที่อาจารย์ให้ในแต่ละ
อืม
อี พี เนี่ยสังเกตดูมันจะมีคำศัพท์ใหม่ ๆ แล้วก็คำศัพท์ต่างๆ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ใช่
มันขึ้นอยู่ตรงที่ว่าผู้ฟังผู้เรียนเนี่ย มีเวลาเข้าไปศึกษาหรือว่าค้นเอ่อคือเข้าไป
ใช่ใช่คุณระยาพูดถูก
ทำความจำกับมันได้มากน้อยแค่ไหน
นี่คือคีย์ความสำเร็จคีย์ความสำเร็จที่นี่แหละ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ในคุณเรยาเข้าใจคีย์มันนี่แหละคือกุญแจดอกใหญ่กุญแจดอกใหญ่ที่เราจะเปิดเอาภาษาอังกฤษมาใส่ใส่ตัวเราได้นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ เพราะอาจารย์จะสอนทั้งเอ่อทั้งวิธีการแล้วก็การพูดแล้วก็บทในการพูดที่ถูกต้องเข้าไว้ให้เลยในแต่ละครั้งที่สอน
นะครับ สุดยอด
ค่ะ
และมันก็เป็นบทเรียนที่ไม่น่าเบื่อนะมันเป็นบทเรียนที่สนุกนะจริงๆแล้วเรียนภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้แหละ
แต่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็เพิ่งเคยเรียนกับอาจารย์เนี่ยนะคะ ที่เรียนภาษาอังกฤษเรียนไปหัวเราะไปอะค่ะอาจารย์
ใช่มันมันมันต้องเป็นอย่างนี้มันถึงจะปลดล็อก
<chuckles>
เรียนไปร้องไห้ไปเนี่ยมันบ่อยแล้วงดซะการร้องไห้
เรียนมาตั้งเรียนมาตั้งแต่เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วค่ะ เรียนไปร้องไห้ไป
เออ
เพราะถูกเพราะถูกครูตีท่องศัพท์ไม่ได้ <chuckles>
อืมมันก็โดนผมก็โดนบ่อยที่สุดแหละผมเราโดนตีบ่อยที่สุดแล้วผมไม่รู้ผมขี้เกียจผมขี้เกียจเขาอยู่ในห้อง
มันไม่คิด
ภาษาอังกฤษก็อยู่หลังห้องอาจารย์บอกว่าลุกลุกอย่างเงี้ยลุกน่ะคือมองผมยืนขึ้นเลยนะลุกอะผมเข้าใจว่าให้ลุกขึ้นเพื่อนหัวเราะก้ากเลย
<chuckles> ลุก เอาก็จริงอาจารย์ <laughs> ก็ก็บอกให้ลุกก็ลุกสิคะ <chuckles>
เราไม่ขัดใจอาจารย์เลย
มันไม่ได้
เนี่ย
เอ่อขี้เกียจท่องหรอกอาจารย์ แต่ว่าเป็นคนที่ความจำค่อนข้าง
คือคือเราต้องเรียนภาษาอังกฤษแบบเต็มเป็นธรรมชาติพูดไปกับมันคุยจำไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นเราอย่าไปบังคับว่าสมองต้องจำ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ให้เราคุยเราพูดไปด้วยความสุขสุดท้ายมันก็ระลึกออกเอง
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เป็นคนที่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าจำมันได้แล้ว มันก็เหมือนเราจะจำได้ตลอดไม่ลืมอะอาจารย์
ใช่แน่นอน
นิสัยเป็นคนอย่างนั้น
นี่คือการเรียนที่ถูกวิธีสุดยอดเหมือนสอนพวกคุณผมก็มีความสุขนะผมเหนื่อยผมก็ข้ามได้ผมเหนื่อยก็ผมก็ข้ามได้เพราะว่าผมได้ทำในสิ่งที่ผมรักผมได้ทำในสิ่งที่ผมทำแล้วผมมีความสุขซึ่งความเหนื่อยมันเราเอาชนะมันได้นะครับมันจะไม่เหนื่อยนะครับมันจะไม่เหนื่อยนะครับอืมเพราะเราทำในสิ่งที่ที่ลูกศิษย์มีความสุขอะนะที่ลูกศิษย์มีความสุขเอ่อนะครับ
<chuckles>
เดี๋ยววันนี้จะพาทำประโยคสวยๆนะวันนี้ ประโยคสวยๆไปเนี่ย ประโยคน่ารักนะวันนี้ เราจะต้องพูดให้เป็นนะครับคำว่าคำคำว่า fanboy เนี่ย แฟนนะ fanboy เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน fanboy นะครับ fanboy คือเราต้องใช้เป็นนะหนึ่งเราต้องใช้คำว่า fan F นี่ก็คือ for เป็น yeah นะครับ R เนี่ยแฟนนะ fanboy เราต้องใช้เป็นนะครับ เนี่ยมันมีแฟนมีอ่าอะไรล่ะ มี so อย่างเงี้ย so fanboy จริงๆมันเป็นสูตรนะ อันนี้มันเป็นสูตร อ่ามี so มี yet อ่ามี yes มี because เอามันไปหมดแหละ ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้าง อ่า because นะครับ เราก็ต้องดูไปนะครับ because นะครับ แล้วก็มี o ด้วย o อ่านี่อ่า nor มันต้องมี nor นะ มี nor มี also น่าจะ also ด้วย เอามันไปหมดแหละ also as ได้หมดนะครับ as เอามันหมดเลย ภาษา มันตรงไหนพอได้ มันเกิน fanboy เลยวันนี้นะครับอ่า yet เราต้องเข้าไปนะครับ yet เนี่ยประโยคเหล่านี้มันคืออะไรเนี่ย เอาเราจะมาเริ่มประโยคว่าเราจะบอกว่า I live here I live here ฉันจะอยู่ที่นี่ for you เพื่อคุณเห็นไหม เพราะคุณหรือเพื่อคุณก็ได้ตัวเนี้ย เราต้องให้ชอบชอบเอาประโยคให้เป็น I live here for you ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อคุณ ฉันจะอยู่ที่นี่เพราะคุณอาศัยอยู่ที่นี่นี่ I live here I live here for you เห็นไหม เราต้องรู้นะนี่คือความสวยงาม ไม่ใช่ว่า I love you I love you for you ฉันจะรักคุณเพื่อคุณเท่านั้น only เออเห็นไหม มันเป็นความหมายแบบ ฉันจะรักคุณแบบคนเดียวอ่ะ เข้าใจไหม I love you นะครับ I love you หรือใช้คำว่า only ก็ยังได้นะครับ I love only you นี่ท่องนี้ I love I love I love you ไม่พอนะ I love only you ฉันจะรักคุณคนเดียวเห็นไหมเนี่ยประโยคมันจะสวยไม่ใช่แต่ I love you I love only you I love only your dog ฉันจะรักหมาของคุณเท่านั้นแหละ สัตว์ตัวอื่นฉันไม่ชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเนี่ยอ่าอ่า I love you yet I love you มันจะมี yet กับ already ใช่ไหม already เนี่ยนี่พวกนี้คือตัวแก่นมัน I love only you ฉันรักเพียงคุณเท่านั้น yeah I have only you ฉันมีเพียงคุณเท่านั้น yeah yeah เนี่ยมันต้องรู้จักใช้ใช้ใช้คำเชื่อมแบบนี้เป็นนะครับ คนที่จะพูดภาษาอังกฤษนะครับ I love only you I love you เราต้องพูดต่อไปว่าเอาแต่ love อย่างเดียวนะ I love you because อ่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม you are good คุณเป็นคนดี you are good เห็นไหม มันจะขยายออกไปเห็นไหมนี่ I love you because you are good ฉันรักคุณเพราะว่าคุณเป็นคนดี you are good เห็นไหม เราต้องพูดประโยคให้มันยาวเป็น ไม่ใช่เอาสั้นๆนะครับ I love you because you are good.
I love you ฉันรักคุณ มี and ด้วยนะ and you love me เห็นไหม ฉันรักคุณและคุณรักฉันนะครับ also อีกด้วย เห็นไหมใส่ also เข้าไป เห็นไหมต้องฝึกอย่างเงี้ย also I love you and you love me ฉันรักคุณและคุณรักฉัน also อีกด้วย oh really nice ดีจังรักกันและกัน I love you and you love me also also ก็คืออีกด้วย also คืออีกด้วย also also uh, also I love you and I love your family also ฉันรักคุณและฉันก็รักครอบครัวคุณอีกด้วย also เห็นไหมนี่คือความสวยงาม สวยไหมคุณเลยา สวยไหมคุณนอร่า
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ teacher
คุณนอร่าเข้าใจไหมพอเข้าใจไหม
ค่ะ
คุณอมพรฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆคุณอมพรอ่า
ฟังอยู่ค่ะ
คุณเรยาเป็นยังไง
ฮัลโหล
คุณเรยาเข้าใจไหมที่ผมพูดยากไปไหม
เอ่อไม่ยากค่ะอาจารย์อาจารย์ได้ยินเสียงไหมคะ
ชัดมากแล้วตอนนี้ อันนี้โอเค
โอเคค่ะ
อ่า I love you เห็นไหมคุณเรยาเปิดโฟนไว้เลย
อ่ามันเป็นประโยคที่
I love you and you love me ฉันรักคุณและก็คุณรักฉันอีกด้วย แล้วต้องใส่ also เข้าไป ฉันรักคุณและคุณก็รักฉันอีกด้วย We so lucky พวกเราโชคดีมากอะไรอย่างเงี้ยอ่า we are so lucky พวกเราโชคดีมาก we are so lucky lucky โชคดีเหมือนถูกลอตเตอรี่นั่นแหละเข้าใจไหมครับ อืม yeah yeah I love you so ซึ่ง you never love me ฉันรักคุณ ซึ่งคุณก็ไม่เคยรักฉัน I love you so you never never love me คุณไม่เคยรักฉันเลย you never love me ถ้าอยากใส่ให้มันสวย I always love you ฉันรักคุณเสมอแหละ I always love you so you never love me ซึ่งคุณก็ไม่เคยรักฉันเลย พวกนี้ต้องมีนะ yeah นะครับเนี่ยต้องได้ yeah I love you already ฉันรักคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้เห็นไหม I love you already ฉันรักคุณเรียบร้อยแล้ว I love you yet ได้เหมือนกัน I love you you yet ฉันรักคุณเรียบร้อยแล้ว yet คือเรียบร้อยแล้ว yeah I uh, I I have breakfast already ฉัน I eat breakfast already ฉันกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว already I exercise already ฉันออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว I finish working already ฉันเสร็จงานเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีคำว่า already ออกมาคือเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยแล้ว already หรือ yet เราต้องเข้าใจ Yeah เข้าใจไหมครับ อืม ไม่ยากนะครับ ต่อไป or ต้องใช้ or คุณเรยา or คุณนอร่า คุณเรยา or คุณนอร่า go to work with me คุณเรยาหรือคุณนอร่า คนเดียวเนี่ยจะไปทำงานกับฉัน คุณเรยา or คุณเลยาอ่าคุณนอร่า go to work with me go to work with me จะไปทำงานกับฉัน go working with me เลือกเอาหนึ่งคน คุณคุณเลยา and คุณนอร่า คุณเลยาและคุณเรอ่านอร่า go to work with me ไปทำงานกับฉันวันนี้ today เห็นไหมทั้งสองคนไป ถ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า or or แปลว่าหรือ You love me or not คุณรักฉันหรือไม่ or แปลว่าหรือ not แปลว่าไม่ You love me or not คุณรักฉันหรือไม่ You love me or not You love Thai food or not คุณรักอาหารไทยหรือไม่ You love Thai lady or not คุณรักหญิงไทยหรือไม่ Or not คือตัวนี้ or แล้วก็ not นะครับ or not นะครับ or not yeah อ่าและประโยคที่จะต้องได้อีกอันหนึ่งก็คือ เราต้องดูคำเชื่อมให้ได้คำว่า only only เห็นไหมเพียงคุณ only I love only you ฉันรักเพียงคุณคนเดียวเท่านั้น I love I love only you อ่า I finish working already ฉันเสร็จงานเรียบร้อย I finish working yet ฉันเสร็จงานแล้ว I love you as เพราะว่า as เนี่ย I love you as you handsome ฉันรักคุณเพราะคุณหล่อ You handsome You are handsome.
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?